สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม มาดูสิ่งที่แตงโมปลูกในลังโฟมกันนะคะว่า ผลผลิตที่ออกมาสามารถมีลูกได้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะพาชมรอบๆบ้านเราก่อน อันนี้ก็เป็นฤาษีผสมนะคะ ที่บ้านแตงโมส่วนใหญ่ก็จะเป็นฤาษีผสมที่ปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นสวนกะเพราบรรยากาศหน้าบ้านก็คือแบบนี้เลย ช่วงนี้ฤาษีผสมก็จะมีความสวยงามมากๆ เพราะย่างเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะ เดือนตุลาคม วันนี้ก็วันที่ 17 สีของเขาก็เริ่มเข้มสวยขึ้นนะคะ ก็เป็นแปลงบัวดินธรรมดา ฤาษีผสมที่เราปลูกไว้ในกระถาง แล้วสิ่งที่จะให้ดูวันนี้ก็คือนี่เลยค่ะ ทายสิเอ่ยต้นอะไร ต้นมะดันค่ะ แตงโมก็ปลูกไว้ในลังโฟมนะคะ อันนี้ก็เป็นลังโฟมทรงสูงนะคะ ที่มีขนาดประมาณ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 7 นิ้วนะคะ ความกว้าง ความยาวก็ อันนี้ไม่ได้วัดเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีขนาดทรงสูงมากเพื่อที่จะรองรับต้นมะดันของเรานะคะ อันนี้ก็ออกลูกแล้ว ต้นนี้ก็ปลูกได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็มีลูกเป็นมะดัน เราไม่แน่ใจตอนที่เราซื้อมานี่เขาใช้ระบบทาบกิ่งหรือตอนกิ่ง แต่ว่าดอกแต่ลูกของเขาออกเร็วมากๆค่ะ ก็สามารถปลูกในรังโฟมได้นะคะ โดยที่ผลผลิตก็ออกมาให้เราเห็นแล้วก็ชื่นชม รังโฟมนอกจากมีประโยชน์มากมายหลายอย่างนะคะ เราก็สามารถปลูกต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ได้ เราก็นำรังที่มีขนาดใหญ่ที่พอสมควรนะคะ ที่จะทำให้รากต้นไม้เราเจริญเติบโตได้ แล้วก็ที่สำคัญรังโฟมก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ แล้วก็มีอายุทนทานมากอยู่ที่การ ที่ว่าเราเวลาเราขยับเราก็จะระวังนิดนึงอย่าให้เขาแตกหรือเจอแรงกระแทกเพียงเท่านี้ของเขาก็จะอายุยืน อันนี้คือข้อดีในรังโฟมนะคะ อันนี้ก็เป็นมะดันที่เราปลูกไว้ในบ้านเรือน ก็คือมะดันนอกจากมีรสชาติดีนะคะสำหรับไว้ต้มยำแล้วก็สามารถกินแก้เจ็บคอได้ ก็ยังใช้พื้นที่น้อยๆในการปลูกนะคะ เราสามารถปลูกในรังโฟมได้ เพราะว่าต้นของเขาไม่ใหญ่ไม่โตมาก วิธีการดูแลรักษานะคะ ก็คือลังโฟมเมื่อเรานำมาปลูกต้นไม้ เราก็เจาะรูด้านล่างนะคะสองรูเพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำดีไม่ให้น้ำขังนะคะ การเจาะรูก็คือเจาะขนาดใหญ่ประมาณ นี่นะคะ ปลายนิ้วนางก็ได้หรือนิ้วชี้ก็ได้นะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็เจาะ วิธีการดูแลมะดันของเรานะคะ ก็คือ การใช้ ปุ๋ย คอกนะคะ ในการใส่ลงไป อย่างน้อย 2 อาทิตย์ 1 ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้อาหารเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่ แล้วก็การรดน้ำก็วันละครั้ง หรืออาจจะช่วงนี้ฤดูฝนก็แทบจะไม่รดน้ำเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะมะดันของเราก็เจริญเติบโตในลังโฟมได้เป็นอย่างดี เมื่อดินของเขายุบเราก็เติมดินลงไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กกลอย เพียงเท่านี้ค่ะ ผลมะดันก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆ ของแตงโมตอนนี้ก็สูง ประมาณ 3 ไม้บรรทัดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมนำเทคนิคของแตงโมไปใช้ปลูกในลังโฟมกันนะคะ สวัสดีค่ะ